สวัสดีท่านผู้ปกครอง แล้วก็สวัสดีเด็กๆอนุบาลสามทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาในรายวิชาภาษาไทยค่ะ มาดูซิว่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรกัน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูงานที่เราจะทำแล้วก็เรียนรู้วันนี้กันค่ะเด็กๆเตรียมใบงานเสริมทักษะหน้าที่หนึ่งร้อยสิบสองนะคะ เห็นหรือเปล่าหน้านี้อ่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสระอัวนั่นเอง เด็กๆเห็นหรือเปล่าเอ่ย ด้านข้างคำศัพท์ของเราจะมีสระอัวอยู่เห็นไหมคะอ่าเดี๋ยวเรามาลองฝึกอ่านกันก่อนดีกว่านะคะมาอ่านคำที่หนึ่งกันค่ะ คำนี้อ่าคำนี้คำแรกเลย หออัว หัว หอหีบประสมกับสระอัว อ่านว่า หออัว หัว ต่อไปคำว่า วออัว วัว มีวอแหวนเอามาประสมกับสระอัว อ่านว่า วออัว วัว คำต่อไปค่ะ ตออัว ตัว คือมีตอเต่าเอามาประสมกับสระอัว อ่านว่า ตออัว ตัว มาอ่านข้างล่างกันค่ะเด็กๆอีกสามคำ คำนี้มอม้าประสมกับสระอัว อ่านว่า มออัว มัว อีกเที่ยวนะคะ มออัว มัว คำต่อไป บอใบไม้ ประสมกับสระอัว อ่านว่า บออัว บัว เก่งมากเลยค่ะ อีกเที่ยวนะคะ บออัว บัว คำสุดท้าย ตัวอะไรมีหางคะเด็กๆ สอเสือ ประสมกับสระอัว อ่านว่า สออัว สัว เก่งมากเลยค่ะ ทีนี้เด็กๆ อ่านกันไปเรียบร้อยแล้ว คุณครูจะพาเด็กๆ มาลองฝึกเติม ให้นำคำที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ มาเติมลงในช่องว่าง เอ๊ะ มีคำว่าอะไรว่างอยู่เยอะแยะเลย เรามาเลือกคำที่อยู่ข้างหลังมาเติมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดู เอ๊ะ ดอกอะไรเอ่ย สีเหลืองเหลือง เหมือนดอกอะไรคะ ดอกบัว บออัว บัว บัวญี่ปุ่นค่ะ เคยเห็นหรือเปล่าเอ่ย เติมบอใบไม้แล้วก็สระอัวค่ะ เติมแล้วใช่ไหมคะ เติมแล้วเรามาดูคำต่อไป เอ๊ะ เคยเห็นหรือเปล่าเอ่ย ตุ๊กตา ตุ๊กตาตัวนี้เป็นตุ๊กตาไล่ฝน ตอนนี้ฝนตกบ่อยมาก อ่า แขวนตุ๊กตาไล่ฝนไว้ค่ะ มีอะไรคะ เขาชี้ไปที่อะไรของตุ๊กตา ถูกค่ะ ตรงนี้เรียกว่า หัว หออัว หัว หัวตุ๊กตา เก่งมากเลยค่ะ เอาไปคนละสามดาวเลย ใครเขียนไม่ทันสต็อปได้นะคะ สาม สอง หนึ่ง เดี๋ยวเราไปคำต่อไปเลยค่ะ เอ๊ะ ตรงเนี้ยมีตุ๊กตาอีกแล้ว ตุ๊กตาญี่ปุ่น แต่ว่าเขาชี้ไปที่อะไรคะ ไม่ได้ชี้ไปแค่ตรงหัวนะ เขาชี้ไปทั้งหมด แปลว่า เป็นคำว่า ตอ อัว ตัว นั่นเอง อ่านว่ายังไงคะคำนี้ ตัวตุ๊กตา อ่านอีกทีค่ะ ตัวตุ๊กตา ตัวหมายถึงทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ส่วนใดส่วนหนึ่ง แปลว่าทั้งหมดเลย ทั้งตัวเลยค่ะ ต่อไปคำสุดท้าย เอ๊ะ อะไรนะ เวลาเอามาทานทานได้ค่ะ ตรงนี้คือ เนื้อ เนื้อของอะไรคะเด็กๆ เนื้อวัว วัวเนื้อนั่นเอง บ้านใครเลี้ยงวัว อ่า วัว วอ อัว วัว วัวเนื้อ ครบหมดทุกคำแล้วสี่คำ เดี๋ยวเด็กๆกลับไปทบทวนอ่านนะคะ สำหรับคาบนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเจอกันคาบต่อไป